วันนี้มีข่าวที่หลายๆคนกำลังให้ความสนใจนะคะ เพราะว่าเกิดเรื่องอยู่หน้าสถานทูตไทยในลอนดอนประเทศอังกฤษค่ะ บอกว่ามีคนพม่าเนี่ยไปรวมตัวกันแล้วก็ถือป้ายอยู่หน้าสถานทูตไทยในลอนดอนนี่แหละ เรื่องของเรื่องก็คือเกี่ยวกับการที่จะส่งคนพม่าเนี่ยกลับไปที่ประเทศตัวเอง มีบางคนนะมาถามบอกว่า อ้าว งงสิ ทำผิดส่งตัวกลับประเทศเขาแล้วยังไงอะได้ข่าวว่าตอนนี้มีพวก เอ็น จี โอ เข้ามาสนับสนุนด้วยนะ บางคนบอกว่ามีสิทธิ์อะไรที่เข้ามาเมืองไทยก็ไม่ถูกต้อง ส่งกลับไปแบบนั้นนะถูกต้องแล้ว จะมาพึ่งพาอาศัยไทย แต่ว่าความเกรงใจไม่มีเลย แถมยังทำตัวน่ารังเกียจอีกต่างหาก แล้วทำไมถึงไม่อยากกลับประเทศตัวเอง มีอะไรเราไม่เข้าใจจริงๆ บางคนก็บอกว่าประเทศข้างๆไทยเนี่ย ตอนนี้ดูทรงออก เหมือนกับว่าพยายามรวมตัวกัน ถ้าเกิดสำเร็จ พวกเขาก็แบ่งเค้กกัน มีคำถามหนึ่ง ถ้าเกิดรวมตัวกันแบบนี้ จะสร้างอำนาจใหม่ขึ้นมา แล้วจะพัฒนาประเทศไปข้างหน้าได้ยังไง ซึ่งคนละแบบเลย ประเทศไทยเราก็มีสิทธิเสรีในประเทศไทยอยู่แล้วบางคนก็บอกว่าเป็นสิทธิ์ของไทยที่หากมีคนเข้ามาในประเทศแล้วทำไม่ถูกต้อง ก็ต้องส่งกลับเมืองไทยไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย บางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่าประเทศไหนก็ต้องแบกรับคนของประเทศตัวเองไป จะให้ประเทศอื่นเนี่ยมารองรับแทนคงจะไม่ได้หรอก แล้วถ้าเกิดไม่ส่งกลับจะให้ไปอยู่ทางไหนล่ะ ประเทศไทยตอนนี้ก็มีเต็มไปหมดละ โดยมีบางคนนะบอกว่ามาดูเถอะตามชนบทในหมู่บ้านทั้งซอยเลยนะ ตอนนี้เหมือนมีคนพม่ามาซื้อที่ดินแล้วก็ปลูกบ้านเอง แถมยังออกลูกออกหลานทำธุรกิจแบบเป็นสวน แล้วก็มีเงินซื้อที่ดินชาวบ้านจนเต็มพื้นที่เลยนะ ถ้าเกิดปล่อยไว้อะเดี๋ยวจะมีเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลย บางคนบอกว่าไปแจ้งกำนันผู้ใหญ่บ้าน ให้แจ้งพวกตรวจคนเข้าเมืองไม่ได้หรอกคะ เพราะจริงๆเนี่ยต่างด้าวเขาไม่มีสิทธิ์ซื้อที่ดิน หรือแม้แต่ทำสวนของตัวเองเลยนะ ซึ่งคนที่คอมเมนต์ก็มาตอบนะบอกว่าแจ้งไปแล้วแต่พอถึงเวลาก็เงียบ บางคนก็บอกว่าแถวบ้านเราก็มีเยอะเหมือนกัน เวลามีเทศกาลต่างๆเนี่ยเห็นออกมามีแต่พม่าทั้งนั้นเลย บางคนบอกว่าอย่างนี้ต้องรีบสนับสนุนในการสร้างรั้วกำแพงสูงๆให้มีระบบแล้วก็รั้วรอบขอบชิดตามชายแดนให้หมดเลย บางคนค่ะบอกว่าแล้วพม่าที่ต่างประเทศเนี่ยเขาไม่ช่วยกันเองบ้างหรอ ทำไมถึงแบบว่าอยากจะได้หน้า แต่เวลามีอะไรชอบมาเรียกร้องไทยนี่แหละบางคนก็บอกว่าถ้าจะรวมตัวเรียกร้องกันแบบนี้ ต้องไปแจ้งทางอเมริกาด้วยนะ ที่เขาส่งพวกคนอพยพกลับอะตอนนั้นน่ะทำยังไง แล้วทำไมถึงไม่กล้า แต่พอเมืองไทยเนี่ยรวมตัวกันง่ายเชียบางคนก็บอกว่ากลุ่มคนพวกเนี่ยใช้ชีวิตแบบบ้านเมืองไม่มีขื่อมีแปจนเป็นนิสัยละ รัฐธรรมนูญเขาคงจะไม่รู้จัก แยกแยะก็ไม่ได้ คือยังไม่รู้จักเลยว่าระหว่างคำว่าเข้าเมืองกับลี้ภัยจะเป็นคนละแบบเลยนะบางคนก็วิเคราะห์นะบอกว่าเราจะให้ส่งไปทางไหน เพราะว่าระหว่างรัฐกับรัฐไทยก็ต้องส่งกลับอย่างเดียว จะให้ส่งไปรัฐฉานหรือว่ามงก็คงจะไม่ได้ ซึ่งส่วนต่อไปเนี่ยเขาจะทำอะไรต่อก็ไม่ได้เกี่ยวกับไทยเลย เพราะว่าเป็นเรื่องของแต่ละประเทศ บางคอมเมนต์ค่ะบอกจริงๆเนี่ยแรงงานพม่าที่มาอยู่ในไทยแบบไม่ถูกต้องก็เยอะนะ แล้วก็พวกคนพม่าที่มาปลอมสิทธิ์เป็นคนไทยเนี่ยถ้าเกิดเจอแบบนั้นจะให้คนไทยทำยังไง บางคนค่ะก็บอกว่าถ้าเกิดคนพม่ารักกันมาก แนะนำให้มารับคนพม่าที่อยู่ในเมืองไทยเนี่ยกลับไปด้วยค่ะ หรือว่าถ้าเกิดคนพม่าที่อยู่ลอนดอนเนี่ยมีเยอะแล้วก็มีปัญญาเลี้ยงดูกัน มารับคนที่อยู่เมืองไทยเนี่ยกลับไปด้วยนะคะ บางคนค่ะก็บอกว่าถ้ามาจากจีนก็ส่งไปจีน มาพม่าก็ส่งกลับพม่า มาจากไหนก็ส่งกลับที่นั่นแหละบางคนก็บอกค่ะบอกว่าถ้าพม่าอยากจะมาอยู่ในเมืองไทย ก็ส่งค่าเลี้ยงดูมาด้วยละกัน ไม่ใช่มาใช้สวัสดิการในเมืองไทย บางคนก็บอกปวดหัวกับพวกข้างบ้านกับ เอ็น จี โอ จังเลย ไทยทำอะไรก็ผิด ไม่รู้ว่าพวกเขานี่ต้องการอะไรกันแน่บางคนก็วิเคราะห์นะคะ บอกว่าช่วงนี้รู้สึกแปลกๆ ทำไมข้างบ้านถึงขยันออกมา คือพูดถึงแล้วก็พาดพิงไทยอย่างเดียว ไม่ว่าจะเป็นช่องทางต่างๆ เยอะมากๆเลย อยากจะรู้ว่าใครเนี่ยอยู่เบื้องหลังกันแน่ บางคอมเมนต์ค่ะ ก็บอกว่า อ้าว คนเรานี่ก็แปลก ส่งกลับบ้านตัวเองดันไม่ชอบ อยากจะอยู่ที่เมืองไทยหรือไง บางคนค่ะก็บอกว่าแม้มาทำทุกอย่างในเมืองไทย แล้วก็จะมาขอฟรี แบบนั้นน่ะ ดูแล้วตลกมากเกินไปหรือเปล่า บางคอมเมนต์ค่ะ ก็บอกว่าถ้าเกิดมาไทยแล้วไม่ได้มาทำงาน ไม่ได้ทำอะไรให้ถูกต้อง แบบนี้ก็ต้องส่งกลับอยู่แล้วค่ะ บางคนก็บอกว่าถ้าเกิดไม่อยากถูกส่งกลับ ก็ต้องอย่าเข้ามาเมืองไทย แค่นี้เรื่องง่ายๆทำไมคิดไม่เป็น บางคนก็บอกว่าสนับสนุนรัฐบาลไทยส่งแรงงานพม่าออกนอกประเทศไปเถอะค่ะ อยากจะรู้จริงๆว่าพวกเขาถือสิทธิ์อะไร เข้ามาทำงานแล้วก็มาเรียกค่าแรง หลังจากนั้นมาเปิดร้านขายของกันเพียบเลย ไม่ได้ดูเลยว่าเมืองไทยเนี่ยมีข้อห้ามอะไรบ้าง บางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าต้องแจ้งทางประเทศอังกฤษไปเลย ให้พวกเนี้ยกลับประเทศ แต่จริงๆดูแล้วก็แปลก ไม่รู้ว่าจะไปรวมตัวกันที่ลอนดอนทำไมแล้วก็ตอนนี้นะคะทางด้านสื่อกัมพูชาเรียกว่าออกข่าวแทบจะทุกวันเลย วันนี้ก็มีเรื่องราวมาอัปเดตอีกแล้ว บอกว่าไทยกำลังพิจารณาจะสร้างกำแพงกั้นชายแดนกัมพูชาแล้ว บอกว่าไทยกำลังศึกษาความเป็นไปได้ในการก่อสร้างกำแพงกั้นพรมแดนบางส่วนที่ติดกับกัมพูชา โดยกำแพงนี้จะเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามในการกำหนดเป้าหมายไปที่เครือข่ายศูนย์รับสายหลอกลวง หรือว่า call center ที่บริเวณนอกพรมแดนของประเทศไทย โดยส่วนใหญ่แล้วคนไทยมีผู้หลงเชื่อเป็นจำนวนมาก และนอกจากนี้ส่วนใหญ่การดำเนินการจะเป็นคนจีนที่มีฐานอยู่ในกัมพูชาและประเทศเมียนมา โดยเฉพาะในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เชื่อว่ามีผู้คนหลายแสนคนน่าจะได้ทำงานที่ถูกต้องตามกฎหมาย แต่แล้วก็ไม่ได้เป็นไปตามนั้น เพราะว่ากลับไปทำงานอยู่ในกลุ่มพวก call center โดยสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาทางการกัมพูชาได้มีปฏิบัติการที่เมืองปอยเปต ซึ่งเป็นเมืองชายแดนของกัมพูชา โดยสื่อเขมรนะคะระบุว่าตอนนี้ สื่อเขมรนะได้บอกว่าตอนนี้ได้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีไทย โดยกระทรวงต่างประเทศและกระทรวงกลาโหมได้มอบหมายให้หารือเรื่องนี้กับทางการของกัมพูชา โดยรัฐบาลกัมพูชาไม่ได้ตอบสนองต่อคำขอแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับข้อเสนอการสร้างกำแพงในทันที โดยไทยและกัมพูชามีพรมแดนร่วมกันยาวถึง แปดร้อยสิบเจ็ด กิโลเมตร และก่อนหน้านี้กระทรวงกลาโหมของไทยก็ได้เสนอให้สร้างกำแพงตามแนวชายแดน ห้าสิบห้า กิโลเมตร ซึ่งมีทางข้ามธรรมชาติหลายแห่ง โดยเฉพาะในพื้นที่สระแก้วปอยเปต และปัจจุบันกำแพงดังกล่าวก็ยังได้รับการปกป้องด้วยลวดหนามโดยบางคนนะคะก็มองว่าตอนนี้เหมือนกับว่าทั้งพม่าทั้งลาวทั้งเขมรรวมถึงจีนเทาไทยเทาตอนนี้มีเต็มประเทศไปหมดแล้ว คนไทยแท้ๆแทบจะไม่กล้าออกจากบ้าน น่าสงสารจังเลย ไม่รู้ว่าปีนี้นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวไทยจะเป็นยังไงบ้าง บางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าจริงๆเนี่ยการที่จะมากั้นชายแดนก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้ว เพราะว่าตอนนี้มีต่างด้าวหลายคนที่เข้ามาเมืองไทยแบบไม่ถูกต้อง จะตามไปจับก็คงจะจับได้ไม่หมด กำแพงนี่แหละเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยได้อย่างดีเลย บางคนบอกเห็นแบบนี้แล้วโอ้โห มีข้างบ้านทั้งทางด้านตะวันตก ข้างบ้านทางด้านตะวันออก ตอนนี้เขาเอาใหญ่เลยนะ ถามจริงๆเถอะ ตอนนี้เขาจับมือกันหรือเปล่าเนี่ย บางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าตัวตึกอาคารสถานทูตไทยเนี่ยสวยงามมาก ดูแล้วน่าจะป้องกันอะไรได้หลายๆอย่างสำหรับผู้คนพม่าที่ไปเรียกร้องเนี่ยน่าจะป้องกันได้พอสมควรนะ บางคนก็บอกว่าเห็นแบบนี้แล้วสนับสนุนให้สร้างรั้วกำแพงแบบสูงๆเลยนะคะ และช่วงนี้แต่ละเรื่องก็มีแต่เรื่องแย่ๆทั้งนั้นเลย ดูสิเห็นเรือประมงไทยคือยังไงก็ไม่รู้ ไม่มีการประนีประนอมไม่มีการเจรจาเลย และแบบนี้จะให้คนไทยเลี้ยงดูปูเสือคงจะเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน แล้วเพื่อนๆล่ะคะ มีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง เกี่ยวกับประเทศข้างบ้านที่มีปัญหาอยู่ตอนนี้ รวมถึงการที่จะสร้างกำแพงกั้นชายแดน แต่ว่าก็ยังมีคนบางกลุ่มของประเทศต่างๆเหล่านี้ไปรวมตัวเรียกร้องอยู่ตามต่างประเทศ อย่าลืมมาร่วมการแสดงความคิดเห็นได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ